สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกจวัดอัจฉริยะ OBD2 รุ่น TS Racing จากแบรนด์ TT Auto Speed กัน ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมกับเมนูภาษาไทย ข้างบนกล่องเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่าของแท้แน่นอนจากแบรนด์ TT Auto Speed และตรงนี้ครับ สินค้ามีคุณภาพสูงแน่นอน วัดค่าได้ถึง 8 ค่า ค่าแรกนะครับ สามารถตั้งค่าเตือนความเร็วที่เกินกำหนดได้ สามารถแจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิน้ำสูงได้ครับ สามารถวัดค่าไฟแบตเตอรี่ได้เมื่อไฟแบตเตอรี่อ่อนลง วัดระยะในการขับขี่ สามารถวัดค่าส่วนผสมของน้ำมันอากาศได้ สามารถวัดค่าแรงดันของ ID วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ วัดค่าความดันกังหันได้ สามารถวัดค่าทุกค่าจบได้ในตัวเดียวเลย และพลิกมาใต้กล่องครับ ตรงนี้เลยรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเต็ม หมดห่วงเรื่องการรับประกันที่ไม่ยาวนานเลยนะครับ เรามาดูข้างหลังกล่องกัน มีรูปแบบหน้าจอให้เลือกตามความชอบถึง 7 รูปแบบ และหน้าจอที่วัดค่าเฉพาะถึง 3 รูปแบบเลยนะครับ รวมเป็น 10 รูปแบบเลย และเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมเมนูภาษาไทย หมดห่วงเรื่องการใช้งานที่ยากไปเลย มาครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องมาให้ดูเจ้าเกจวัดอัจฉริยะ OBD2 รุ่น TS Racing จากแบรนด์ TT Auto Speed กันครับพอเปิดกล่องมานะครับก็จะเจอกับชิ้นแรกเลย เจ้าตัวเกจวัดอัจฉริยะ OBD2 รุ่น TS Racing จากแบรนด์ TT Auto Speed ครับ ตัววัสดุแข็งแรงทนทาน มีฐานยึดมาให้ด้วย ข้างหลังก็จะมีที่เสียบใช้งาน สามารถเลือกที่จะติดตั้งตรงไหนก็ได้ครับ จะเป็นตรงกระจกหรือคอนโซลหน้ารถก็ได้ครับ ต่อมาครับตัวปุ่มกดจะมีความแข็งแรง เวลากดจะมีความหนึบดูทนทาน และนี่ครับคือความพิเศษของเกจวัดอัจฉริยะ OBD2 รุ่น TS Racing นะครับ คือเจ้าตัวนี้จะมี warning light อยู่ที่ข้างล่าง จะเป็นตัวคอยแจ้งเตือนความผิดปกติภายในรถ อย่างเช่นเวลาคุณขับรถเร็วเกินกำหนด มันจะขึ้นแจ้งเตือนทันที และต่อมาครับ ตัวสายเนี่ยหัวเขาจะเป็น USB ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไว้ต่อกับตัวเครื่อง ต่อมาครับก็จะเป็นตัวที่ไว้ใช้สำหรับติดตัวเกจวัดกับกระจก เขาจะให้อันนี้มาด้วยไว้ใช้สำหรับงัดคอนโซล และกาว 3M ครับสำหรับใครที่อยากวางไว้บนคอนโซล และอันสุดท้ายครับ นี่เลยคู่มือภาษาไทย ในคู่มือก็จะบอกหมดทุกอย่างนะครับ เป็นวิธีใช้งาน วิธีติดตั้ง หรือแม้กระทั่งค่าต่างๆ ค่านี้คืออะไรก็จะบอกเป็นภาษาไทยหมดเลย หมดห่วงเรื่องการใช้งานที่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเจ้าตัวเกจวัด OBD2 รุ่น TS Racing ให้ดูกันครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บก็จะเจอกับโลโก้ TT Auto Speed นะครับ รับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอน มาที่หน้าจอรูปแบบแรกครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงกลางก็จะมีโลโก้ TT Auto Speed อยู่นะครับ ค่าทางด้านขวานะครับก็จะบอกค่าถึง 3 ค่านะครับ ค่าแรกเลยที่เราเห็นกันคือค่า DIS เป็นค่าที่วัดระยะทางการขับขี่ ค่า ECT วัดค่าอุณหภูมิหม้อน้ำ ค่า VLT วัดค่าแรงดันแบตเตอรี่ และที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือเจ้าตัว warning light ตัวที่คอยแจ้งเตือนความผิดปกติภายในรถ อย่างเช่นนี้ครับ พอความเร็วเกินกำหนดที่เราตั้งไว้เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของแต่ละหน้าจอกันครับ ต่อมาครับมาถึงหน้าจอที่วัดค่ารวมต่างๆ จอนี้นะครับวัดค่ารวมต่างๆ ได้ถึง 8 ค่า วัดค่าทุกค่าได้อย่างละเอียด และยังเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ต่อมาครับหน้านี้เลย หน้าวัดค่า boost เทอร์โบรองรับสำหรับรถที่มี boost เทอร์โบเท่านั้นนะครับ หน้าจอต่อมานี่เลยสำหรับใครที่เป็นสายซิ่ง สามารถวัดค่าอัตราเร่งของรถได้ด้วยนะครับ และนี่ครับหน้าจอวัดระยะเบรก สำหรับใครที่สนใจเกจวัดอัจฉริยะ OBD2 รุ่น TS Racing จากแบรนด์ TT Auto Speed สามารถติดต่อเรามาได้เลยครับ ที่ TT Auto Speed หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านครับ